แตกแตกตีให้แตกแตกอืมอืมอืมอุ้ยโทรศัพท์เข้าอีกอ๋ออ๋อสวัสดีครับ
นี่คุณม่อนคุณปริ้นที่ผมส่งให้ไปในไลน์หรือยัง
เออยังเลยครับ
โอ้ยเร็วๆรีบเปิดดูไลน์ก่อนเลย
อ๋อได้ครับได้ครับ อ๋อ
นี่คุณลีโอเอารายงานมาให้ผมดูหน่อยสิ
สักครู่นะครับผมกำลังให้เจ้าม่อนเนี่ยปริ้นงานมาให้ท่านประธานเลย เฮ้ยมาพอดีเลยมารีบเอามาเลย
อ่านี่เลยครับเอกสารได้เลยครับ ยังมีอีกแผ่นแล้วก็อีกแผ่นครับนี่
นี่มันอะไรเนี่ย
ก็ก็หัวหน้าให้ผมปริ้นไลน์ออกมาครับ
โอ้ยฉันให้แกเป็นเอกสารไม่ได้ให้ปริ้นไลน์ออกมา
เอ้าแล้วทีนี้หัวหน้าไม่บอกผมก่อนนะ
เอาไป ขอโทษนะครับท่านประธาน
เฮ้ยขอโทษครับหัวหน้าขอโทษครับ
อะไรอีกเจ้าม่อน
ผมมีเอกสารด่วนที่ต้องเซ็นตอนนี้เลยครับเรื่องด่วนมากเลยครับ
ผมขอประชุมให้เสร็จก่อนได้ไหม
ไม่ได้ครับต้องเซ็นตอนนี้เลยครับหัวหน้า
เดี๋ยวก่อนเอกสารด่วนอะไรอ่ะให้ผมดูหน่อย
ครับท่านประธาน
นี่มันอะไรกันอ่ะ
เออลองดูที่หน้าสองก่อนครับ
โอ้คุณม่อนมันสมควรไหมเนี่ย
หน้าสามครับ
โอเคถ้าแบบเนี้ยผมขอเซ็นอนุมัติ
อ่า ดีมากเลยครับท่านประธาน
ท่านประธาน